ถ้าปลูกข้าวโพดแล้วไม่อยากขาดทุนนะครับ ข้าวโพดช่วงนี้ห้ามขาดน้ำเลย เด็ดขาดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์หรือว่ามา พูดถึงนะครับ เกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหวานข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คล้ายๆกันเนาะ ก็เราจะทำยังไงนะครับ เวลาข้าวโพดของเรามีฝักแล้ว เพื่อที่จะให้ เม็ดเต็มนะครับ แล้วก็ ไม่ฟันหลอเนาะก็ เทคนิคของผมนะครับ หรือว่าประสบการณ์ที่ผมเคยทำมาหลายๆ ปีเนาะ ก็ พอข้าวโพดของเรานะครับ เริ่มดอกแล้วก็มีฝักช่วงประมาณนี้นะครับ ช่วงที่ ผสมเกสร ช่วงที่อยู่ระหว่างการผสมเกสรนะครับ ก็ประมาณช่วงนี้เนาะ ฝักก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ <coughs> ไม่ให้ข้าวโพดขาดน้ำนะครับ ก็ จะเร่งช่วงนี้ไปเนาะ ก็ที่เคยประสบ มาก็ถ้าเราขาดน้ำช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะดินทรายเนาะดินทรายนะครับ ก็พูดถึงดินทรายก่อนเนาะ มันจะทำให้ ข้าวโพดของเรา เม็ดไม่เต็มนะครับ แล้วก็น้ำหนักหายอีกอย่างหนึ่งฟันหลอนะครับ จะฟันหลอแน่นอน ถ้าเป็นดินทรายนะครับ <coughs> แต่ถ้าเป็นดินเหนียวก็ มันก็มีส่วนนะครับ ถ้าข้าวโพดช่วงนี้แล้วก็ปล่อยให้ขาดน้ำนานกันไปจน <coughs> ทำให้ ใบเหลืองเหลืองแล้วก็ลามขึ้นแบบนี้ครับ ก็มีส่วนนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ ที่ของเราด้วยเนาะว่าเป็นดินอะไรแบบนี้นะครับ ก็ถ้าสมบูรณ์ แต่ถ้า ให้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็เร่งน้ำไปเลยเนาะอย่างน้อยก็ <coughs> อีกสักรอบสองรอบเนี่ยครับ ก็ข้าวโพดของเราจะมีน้ำหนักดีมากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดอะไรนะครับ <coughs> ส่วนของผมก็ จะมาเร่งนะครับ ก็ช่วงนี้ไปก็กลัวว่ามันจะ เม็ดไม่เต็มแบบนี้เนาะก็ จะเร่งช่วงนี้ไปนะครับ การทำไร่ข้าวโพดนั่นก็มัน จะไม่ค่อยมีความยุ่งยากอะไรเนาะถ้าเรา เรียนรู้แล้วก็ ปรับ ถ้าเจอปัญหาอะไรเราก็แก้ไขไปเรื่อยๆนะครับ ก็ <coughs> มันสู้ประสบการณ์ไม่ได้ มันสู้ประสบการณ์ไม่ได้เนาะ ไม่ว่าจะทำการเกษตรปลูกอะไรก็ตามนะครับ ก็ย่อมมีความผิดพลาดเนาะ แรกๆที่ผมเคย <coughs> เจอเนาะ จากที่ยังรู้แบบว่า รู้เท่าไม่ถึงการเนาะ ก็เจอเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้น้ำเนาะ แล้วก็การบำรุงแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเราเข้าใจไปเรื่อยๆ ก็แต่ละปีเราควรที่จะปลูกช่วงไหนเนาะ แล้วก็เก็บเกี่ยวช่วงไหนแบบนี้ครับ เราก็วางแผนได้เนาะ ถ้าเราวางแผนได้ก็ความเสียหายก็อาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นเยอะนะครับ ก็ปีนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ไร่ละเท่าไหร่เนาะ ข้าวโพด ถ้านับวันหยอดถึงวันนี้ก็ใกล้จะได้ 3 เดือนแล้วนะครับ ก็ 3 เดือนก็ยังประมาณนี้นะ ทางบ้านของผมนะครับ เพราะว่าปีนี้อากาศหนาวยาวมากครับ ก็ใกล้จะสิ้น ก็วันนี้ก็วันที่ต้นเดือนมีนาแล้วเนาะ แต่อากาศตอนเช้าๆก็ยังเย็นอยู่นะครับ ก็เย็นถึงช่วงประมาณ 9 โมง 10 โมงแบบนี้ก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ ก็ <coughs> ครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงเกี่ยวกับการให้น้ำข้าวโพดช่วงมีฝักนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้แล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ที่ผมพูดไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ก็เพื่อนๆเข้ามาติชมได้นะครับ ผมก็ยินดีรับฟังเนาะ ก็จะขอถ่ายชมประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ